โยโย่มาอีกแล้วครับวันนี้ อ่า ผมมาเล่นพอร์ต หนึ่งพัน บาทของผมแล้วนะครับ กลับมาเล่นพอร์ต หนึ่งพัน บาทของผมนะครับ โดยที่ส่วนมากผมจะเล่นพอร์ตใหญ่ครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนกับเมื่อเช้านะครับ เราก็ เราก็พูดวิธีแนวทางจากการจะเล่นแล้วนะครับ วันนี้ แต่กว่าจะเข้าได้ก็สี่ทุ่มแล้วครับ วันนี้สี่ทุ่ม ผมคิดว่ามันเป็น buy นะครับ เป็น buy โดยที่ยก low ยก high นะครับ ยก low ยก high เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ดูยกขึ้นไปอีกรอบก็ลงมา มันอยู่ที่เพาตรงกับตัวร้อยห้าสิบทีหนึ่งทีสองพอดีครับ เราเกิดภายใต้กลืนกินนะครับ เราก็เลยต้องมา วัดดูว่ามันจะดันขึ้นหรือเปล่า ถึงว่าจะเป็นเทรนหลักๆ คือเป็นขา sell นะครับ แต่เราก็เหมือนสวนเทรนนะครับ ถ้าจะเข้าแล้วก็ออกให้เร็วครับ คือจะ ที พี ที พี ก็อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ ประมาณนี้ครับ ดูก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะจะออกนะครับ <coughs> ถ้าจะออกก็ประมาณอยู่ที่ อ่า stop loss ต้องยืนยืน stop loss ได้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ ประมาณหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะครับ อยู่เวิร์กนี้ครับ เรามาดูกันนะครับ ลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ดูพอร์ต พันบาทของเราคือ ประมาณเล่นประมาณยี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เล่นบ้าง นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด เหรียญครับ กลับมาถ่ายครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าไป <coughs> ทำนั่นทำนี่ครับ ลองดูครับวันนี้จะเป็นยังไง ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูครับ